กัมพูชายังไม่ยอมจบดิ้นอีกเฮือก เมื่อนักวิชาการเขมรเสนอ รัฐบาลเขมรควรส่งทูตไปสวีเดน เพื่อหว่านล้อมให้ทบทวนการขายเครื่องบินรบให้ไทย ในขณะที่ชาวเขมรออกมาตีปี๊บเห็นด้วย แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ฝันลมๆแล้งๆก็ตาม ดูเหมือนว่ากัมพูชาจะยังไม่ยอมจบง่ายๆนะครับสำหรับกรณีที่สวีเดนขายเครื่องบินรบ griphen ให้ไทย เมื่อกัมพูชายังมีความพยายามที่จะให้สวีเดนทบทวนการขาย griphen ให้ไทยอีกครั้ง โดยที่นายเสกโสชิตนักวิชาการกัมพูชา ได้เสนอให้รัฐบาลของพวกเขานะครับ ส่งคณะทูตเดินทางไปที่สวีเดน เพื่อโน้มน้าวให้สวีเดนระงับการขายเครื่องบินให้ไทย หรือถ้าหากว่าจะขายให้ก็ขอให้เพิ่มข้อกำหนดในการใช้งาน เพื่อป้องกันไม่ให้ไทยใช้เครื่องบินรบดังกล่าวในการโจมตีกัมพูชาในอนาคต โดยที่นายเสกโสชิตนักวิชาการกัมพูชานะครับ ระบุว่าเมื่อประเทศไทยมีเครื่องบินขับไล่สมัยใหม่ที่ซื้อจากสวีเดน ไทยก็อาจจะมีความทะเยอทะยานที่จะรุกรานกัมพูชาต่อไป ประเทศที่พัฒนาแล้วก็มักจะใช้อำนาจของตนเพื่อกลืนกินประเทศที่อ่อนแอกว่า ขณะที่ประชาคมโลกส่วนใหญ่ก็มักสนับสนุนประเทศที่มีผลประโยชน์ต่อประเทศของตนเอง และโดยเหตุนี้รัฐบาลจึงควรส่งคณะผู้แทนทางการทูตไปยังสวีเดน เพื่อขอคำอธิบายเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการขายเครื่องบินขับไล่ให้ไทย และนอกจากนี้การที่ไทยใช้เครื่องบินดังกล่าวทิ้งระเบิดทำลายทรัพย์สินของกัมพูชา สิ่งนี้ถูกต้องตามสัญญาซื้อขายหรือไม่ เอาละครับนั่นก็คือข้อเสนอของนักวิชาการเขมรนะครับ ที่เสนอให้ทางรัฐบาลเขมรส่งคณะทูตไปเจรจาเกลี้ยกล่อมทางสวีเดนนะครับ เพื่อให้ทางสวีเดนระงับ หรืออาจจะมีข้อกำหนดต่างๆ ในการที่ไทยนะครับจะใช้เครื่องบินปฏิบัติภารกิจต่างๆ ในอนาคต ที่ก็ต้องบอกว่าเป็นความพยายามอีกเฮือกหนึ่งของกัมพูชานะครับ ถึงแม้ว่าสิ่งที่พวกเขาพยายามนะครับ จะไม่มีทางเป็นจริงได้ก็ตาม หวังว่าสวีเดนที่ต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนมาตลอด จะไม่เอาเศรษฐกิจของตนเองมาเป็นข้ออ้างในการทำลายประชาธิปไตย และสิทธิมนุษยชนที่มีมาอย่างยาวนานของกัมพูชา สวีเดนเป็นประเทศที่สงบเหมาะแก่การอยู่อาศัย ผมยังเชื่อว่าสวีเดนจะรักษาสันติภาพตามแนวชายแดนไทยและกัมพูชาเอาไว้ สยามไม่เคยฟังใครอยู่แล้ว แม้แต่สหรัฐด้วยซ้ำ แล้วที่สวีเดนเนี่ยยังขายเครื่องบินรบให้ไทย ก็เป็นเพราะว่ามีเงินอยู่ตรงหน้านั่นละ มันเหมือนกับว่าสวีเดนเนี่ยกำลังร่วมมือกับไทยในการทำลายปราสาทพระวิหารทางอ้อมอยู่เลย กรุณาหยุดขายเครื่องบินและอาวุธทุกชนิดให้กับประเทศไทย กัมพูชาได้แสดงออกมาแล้วว่าเราไม่ใช่ผู้ก่อความวุ่นวาย